อัปเดตหน้างานบ้านคุณแคทบ้านสแกซำนะครับ ตำบลสแกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นยกสูงบันได 5 ขั้นนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆกันนะครับ ก็อยู่ในช่วงบ่มเสานะครับบ่มเสาให้ แข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะทำงานผนังแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาเป็นขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง งวดแรกเสร็จแล้วนะครับงวดแรกเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เป็นงวดที่2ครับก่อผนังโครงหลังคามุงหลังคานะครับ เป็นงานคอสลคอนกรีตเสริมเหล็ก เสาคานตอหม้อหล่อในที่นะครับ แผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปแล้วก็เทท็อปปิ้งด้วย คอนกรีตอีกหนึ่งชั้นนะครับ รวมเป็น 10 กว่าเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ ในส่วนของพื้นก็ต่างระดับกันนะครับ พื้นเฉลี่ยกับพื้นตัวบ้านนะครับ เสาก็บ่มด้วยแผ่น พลาสติกนะครับนี่ครับก็จะเห็นเหงื่อน้ำนะครับเห็นไหมครับ เหงื่อน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำระเหยออกจาก คอนกรีตเร็วเกินไปนะครับ ความแข็งแรงก็จะลดลงครับ ถ้า ปูนแห้งเร็วนะครับ บันได 5 ขั้นนะครับ เข้ามาครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอน2ห้องนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นโถงยาวนะครับ ตรงนี้เป็นครัวนะครับ บันไดลงขึ้นลงหลังบ้านนะครับ บันไดก็5ขั้นเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ นี่ครับงานเดินท่อห้องน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คืบหน้าไป ก็เสร็จไปแล้วในส่วนของงวดแรกนะครับ ฝากติดตามหลังนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ